สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันวันนี้เช่นเคยนะครับกับทุกเรื่องราวของ MotoGP ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนำมาคุยนำมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเล่ากันไปตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ทราบได้นะฮะว่าเกมการแข่งขันของฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี่จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ใครอยากทราบอยากรู้ผมทำคลิปวิเคราะห์ไปเรียบร้อยในเมื่อวานนี้นะครับก็จะพูดถึงแนวทางที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนจากดอน่าเลยว่าจะได้แข่งหรือเปล่าหรือไม่ได้แข่งหรือถ้าแข่งแข่งรูปแบบไหนยังไงอยากทราบไปติดตามได้นะครับแต่ค่ำคืนนี้เราจะมาคุยกันถึงทีม Yamaha กับต้องเรียกว่าเป็นประเด็นเป็นกระแสหลายอย่างเหลือเกินนะฮะที่น่าติดตามหรืออาจจะมองว่าน่าปวดเศียรเวียนเกล้าก็ว่าได้นะก็เป็นทั้งทีมหลักทีมรองเลยจะสังเกตเห็นนะครับว่าในรอบ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Yamaha มีโอ้ประเด็นฮอตฮิตติดลมบนเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะครับผมมองว่ามันก็เป็นการดีนะแม้ว่าเกมการแข่งขันจะยังไม่เริ่มต้นสักทีแต่มันมีประเด็นข่าวมีดราม่ามีอะไรบ้างให้เราได้เสพได้ตามได้ดูแบบนี้มันก็ถือว่าทำให้พอที่จะหายคิดถึงได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะขอพูดถึงทีมรองก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ก็ฟาบิโอ ควาตาราโร่นะฮะนักบิดฮอตฮิตที่สุดของ Yamaha แล้วมั้งในตอนนี้ที่ถูกจับตามองเนี่ยก็ แน่นอนนะครับว่าเขากำลังถูก จะเรียกว่าแย่งตัวมันก็ไม่เชิงเท่าไหร่นักเพราะว่าโดย พื้นฐานแล้วเนี่ยเซ็นสัญญาเรียบร้อยนั่นหมายความว่า สัญญาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเจ้าแฟบจะต้องขึ้นทีมใหญ่ เออตรงตรงนี้แต่ด้วยความที่ การแข่งขันมันยังไม่เริ่มต้นแล้วเหมือนมีทีท่าว่าอาจจะไม่ได้เริ่มสักทีด้วยโควิด สิบเก้า เนี่ย นักแข่งหลายคนนะครับก็ออกมาพูดนะอย่างหรือว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ออกมาบอกว่า แต่อย่างนั้นมันควรจะ สต็อปไว้ดีไหมสัญญาเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะไป ใครที่จะหมดสัญญาในปีนี้เนี่ยโอ้หลายคนเลยทีเดียวนะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาสัญญาเดิมเนี่ยไปใช้ในปีหน้าต่อ เหมือนกับที่เขาดองสเปครถไว้ไม่มีการพัฒนาอะไรเพราะว่ามันถ้ามัน cancel จริงไม่มีการแข่งขันนะเนี่ย ประเด็นนี้มันก็เลยทำให้ทั้งลูกพี่ใหญ่ของเขานะครับลาสอันลาซารีเนี่ย ซี อี โอ ของ เอส อาร์ ที เนี่ย ก็ออกมาพูดถึงจุดยืนของตัวเองว่ามันไม่ถูกนะที่จะให้แฟบขึ้นไปทีมใหญ่ถ้าเกิดว่าปีนี้ cancel ไปเนี่ย นั่นแหละ ตอกย้ำประเด็นนี้ก็มาเกสนะครับมาร์คมาเกสแชมป์โลกคนปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาพูดแต่ไม่ได้พูดถึงแฟบนะมาเกสพูดโดยรวมว่าเอาจริงมันก็ควรจะ stop ควรจะโมฆะไว้นั่นแหละใครสัญญาหมดในปีนี้ก็อ่ะปีหน้าก็ถือว่าใช้สิทธิ์เดิมอะไรประมาณนั้นแต่เหมือนว่าคนที่เสียประโยชน์ก็คงจะเป็นคนที่เซ็นสัญญาไว้ก่อนนะสิ มันก็คงจะมีกรณีเดียวก็คือของเจ้าแฟบนี่เองเพราะว่าไปเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วก็เหมือน ทาง กุนซือของทีม Yamaha ก็ออกมาบอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกก็คือเซ็นเรียบร้อยแล้วคุณก็ต้องขึ้นมาตามที่เซ็นนั่นแหละ แต่ทางเจ้าตัวเนี่ยยังเงียบๆอยู่นะทุกคนผมยังไม่เห็นข่าว ว่าฟาบิโอ ควาตาโรจะให้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้าง ซึ่งผมก็มองว่าก็ถูกว่าละเราเป็นเด็กเราก็ควรจะอยู่นิ่งๆไว้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนเขาจะเดือดๆกันแล้วตอนนี้ <laughs> นั่นแหละก็ทั้ง ลาสลี่เนี่ยก็เห็นออกมาพูดสองสามครั้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะพยายามที่จะคุยกับดอน่า อย่างที่ผมเคยบอกหลายครั้งนะฮะก็ถ้าเกิดว่าโมฆะมันก็ต้องโมฆะทั้งหมดนะจะไปโมฆะคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ ถ้าเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีนักแข่งอยู่กี่คนที่ต่อสัญญาในตอนนี้ก็คือมาร์วริก เดียเลสมีใครล่ะ มี มาร์คมาเกสมีควาตาราโลติโตราบัตจะมีอีกคนหนึ่งที่ที่ต่อไปล่วงหน้าแล้ว นอกนั้นก็ทุกคนก็จะต่อแค่ปีเดียวแม้กระทั่งอเล็กมาเกสเนี่ยขึ้นมาก็ มีมีสัญญาแค่ปีเดียวใช่ไหม ผมเลยเลยมองว่า สิ่งที่มาเกสพูดก็คงจะสื่อไปถึงทางกรณีเคสของน้องชายเขาด้วยนะครับนั่นคืออเล็กมาเกสเนี่ยเนาะ อ่ะทีนี้ก็มาถึง Yamaha กันต่อนะครับนั่นแหละคือแฟบในตอนนี้ ก็ยังอยู่ในสังกัด เอส อาร์ ที ในปี สองพันยี่สิบ แม้จะแข่งหรือไม่แข่งก็ตามเนี่ยแต่ถ้าปีหน้าเขาย้ายไปปุ๊บ เขาจะได้เงินที่มากกว่าเดิมผมขออภัยนะครับว่าผมไม่ทราบค่าเหนื่อยของควาตาราโร่จริงๆว่าเท่าไหร่แต่แน่นอนโดยพื้นฐาน basic แล้วมันจะต้องมากกว่าของเดิมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะขึ้นทีมใหญ่ทั้งทีเนาะนั่นแหละถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปเขาก็จะตอนนี้ยังยังไม่ได้เงินยังไม่ได้ตังค์แม้ว่าจะเซ็นไว้แต่มันก็ต้องลงแข่งถ้าตามสัญญาประมาณนั้นใช่ไหม เอาจริงๆเนี่ยมีใครรู้สึกว่าเป็นห่วงเด็กคนนี้ไหม <laughs> ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกันแน่ตอนนี้ ครั้งหนึ่งผมจำได้นะครับนานมาแล้วล่ะควาตาโร่เนี่ยเคยออกมาพูดว่า เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม มีคนจำได้ไหมฮะ เคยทำรายการคลิปรายการอยู่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สิ่งที่ผมซีเรียสมากก็คือเรื่องของตัวรถแข่งมากกว่า ถ้าเกิดว่าเจตนาเดิมของควาตาราโร่ยังคงอยู่แบบนี้ ผมก็มองว่าเขาก็คงจะไม่น่าปวดเศียรเวียนเกล้าอะไรใช่ไหมคือหมายถึงว่าอยู่ทีมไหนเนี่ยก็จะได้ใช้รถสเปคเดิมอ่าสเปคเดียวกันอยู่แล้วทั้งหมด ถ้าตามแผนเดิมที่ Yamaha ประกาศเอาไว้คือเขาจะมีรถสองสเปค สองสเปคก็จะเป็นสเปคปี สองพันยี่สิบเนี่ยสามคนได้ใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเนี่ยรอสซี่ บีอาร์เอส แล้วก็ตัวควาตาราโร่เองแล้วก็โมบิเดลี่ก็จะไปใช้สเปคหนึ่งคือสเปคปี สองพันสิบเก้า Modify ใหม่ นะฮะอ่ะก็ เอาจริงๆเนี่ยยังไม่ทราบได้หรอกว่าจะออกมายังไงเพราะคงต้องคุยกันหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะผลกระทบนี่ในวงกว้างจริงๆโควิด สิบเก้า ทีนี้มาในสถานการณ์ของโมบิเดลี่เป็นยังไง โมบิเดลี่เนี่ยต้องต้องเรียกว่าเอาไปเชื่อมโยงกับ อาจารย์ใหญ่ของเขานะครับนั่นก็คือ The Doctor วาเลนโน รอสซี่ โมบิเดลี่เนี่ยบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยรอสซี่ลงมาขับทีมรองจริงๆนะในปีหน้านะถ้าจะยังอยู่ต่อเนี่ย โอ้ถือว่าเป็นเหมือนความฝันในเทพนิยายในอะไรเลยที่เขียนที่สร้างมาเพื่อเขาโดยแท้เลย คือเขาได้อยู่ทีมเดียวกับอาจารย์ นั่นคือสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน แต่สถานการณ์โมบิเดลี่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะทุกคน ใช่ว่าจะปลอดภัยก็คือฟอร์มเนี่ยก็ยังยังถือว่าไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะถ้าถ้าถ้าเทียบกับหลายๆคนที่เข้ามาเพราะโมบิเดลี่ก็ไม่ใช่เด็กใหม่นะฮะในปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละแต่อาจจะพอที่จะเป็นความหวังได้นิดนึงก็คือเป็นเรื่องของ ฟอร์มการ test ในสองรอบที่ผ่านมาทั้งเซปังทั้งกาตาร์เนี่ยโอ้เวลาออกมาดีเหลือเกินเอาเรียกง่ายๆว่าดีทั้งทั้งทั้งหมดนั่นแหละ Yamaha นะยกเว้นรอสซี่แต่รอสซี่แม้ว่าจะไม่ดีคือถ้าเทียบกับ Yamaha ด้วยกันเนี่ยรอสซี่อาจจะไม่ดีไม่ดีแต่ก็ยังติดใน top เจ็ด top แปดอยู่แต่ทั้งโมบิเดลี่ทั้งควาตาราโร่ทั้งเบียเลสเนี่ยโอ้ยืนหนึ่งยืนสองยืนหัวแถวมาตลอดนะครับในการ test สองรอบที่เกิดขึ้นในต้นปีเนี่ย นั่นแหละดังนั้นสถานการณ์ของโมบิเดลี่ก็ต้องต้องต้องรอดูเหมือนกันว่า เขาเนี่ยจะเป็นยังไง คือผลงานเนี่ย จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อ เขาก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นเด็กสร้างของทีมอะไรหรอกนะจะจะบอกอย่างนี้ก็ก็ไม่ผิดนัก เพราะว่าทีมนี้เขามีเด็กที่เขามองเขาจับตาไว้อยู่หลายคนอยู่เหมือนกัน หรือผมไม่อันนี้ผมวิเคราะห์ในมุมมองของผมนะหรือบางทีบางครั้งเขาจะ หาทางผลักดันเด็ก จากท้องถิ่น จากเด็กถิ่นคือทีมนี้เป็นทีมของคนมาเลเซียใช่ไหมฮะทุกคน นั่นแหละเขาอาจจะไป หาทางโอกาสผลักดันนักแข่งจากมาเลเซียซึ่งก็มีนักแข่งมาเลเซียก็ถือว่ามีอยู่นะครับในรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ย หรือแม้กระทั่งนักแข่งคนอื่นๆที่อาจจะฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรนักหรอกแต่ก็ มันเป็นแนวทางการทำทีมของ เอส อาร์ ที เขา นะพอพูดมาถึงตรงนี้ก็จบเรื่องหนึ่งโมบิเดลี่ไว้ที่เท่านี้แล้วผมจะเชื่อมโยงไปถึงรอสซี่แหละทีนี้ถึงโรเลนโซ ต้องเรียกว่าเอามาทั้งนักแข่งตัวจริงทั้ง test rider เลยแล้วกันเนาะ ครบเซตยกทีม Yamaha นี่แหละ อ่ะเริ่มต้นที่ประเด็นรอสซี่เนี่ยเอาจริงๆจะไป เอส อาร์ ที เนี่ยในตอนนี้มันเหมือนว่า ผมมองผมรู้สึกได้นะว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบ ขัดขัดของขวางกันอยู่ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับ เหมือนเขาจะออกมาพยายามออกมาพูดไม่เต็มปาก เขาจะบอกว่าเขาต้องการเด็กใหม่แล้วเขาก็จะมองไว้เล็งไว้หลายๆคนแม้ว่านักแข่งเหล่านั้นที่เขาเล็งไว้ที่ไม่ได้ไม่ได้มีผลงานอะไรที่โดดเด่นอะไรเลยนะถ้าเทียบกันแล้วในรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ย แต่มันก็ก็อาจจะไปตัดสินได้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ไม่ขาดเท่าไหร่นักก็เพราะอย่างนี้คือ นักแข่งที่อาจจะฟอร์มฟอร์มไม่ดีในรุ่นเล็กรุ่นกลางแต่บางทีพอขึ้นรุ่นใหญ่มาอาจจะดีก็ได้ หรือในทางกลับกันคนที่มีโปรไฟล์ดีๆในรุ่นเล็กรุ่นกลางขึ้นมาแต่พอขยับมา premier class เนี่ยกลายเป็นว่าความเก่งไม่รู้หายไปไหนนี่ก็มีตัวอย่างให้เห็นใช่ไหมฮะนั่นแหละ แต่ที่เขาบอกว่าเขา อยากจะได้เด็กใหม่ๆมาปั้นมาสร้างเนี่ยมันก็เหมือนประมาณว่าพูดแบบไม่เต็มปากว่าเฮ้ยผมไม่เอารอสซี่นะไม่เอาโรเลนโซ พูดเหมือนประมาณว่าจะเอาใจ Yamaha ผมผมรู้สึกเป็นประมาณนั้นนะทุกคนคิดไม่รู้ว่าคิดเห็นยังไงกันประเด็นนี้ คล้ายๆว่าก็อาจจะดีใจบ้างอยู่ตามมารยาทอยู่เฮ้ยมันดีนะดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ย มีอ่าเรียกว่ามีมูลค่าทางการตลาดสูงมากทั้งรอสซี่ทั้งโรเลนโซเนี่ยใช่ไหม แต่ถ้าดูมองอีกมุมหนึ่งมันเหมือนว่าเขาจะมองข้ามเรื่องของไอ้รายได้ตรงนี้ไป จะบอกว่า เปโตรนาสเนี่ยหรือว่า เอส อาร์ ที เนี่ย เป็นทีมที่ทุนหนาอยู่แล้วนะทุกคนคือเป็นทีมที่ทำลง ทำ เอฟ วัน เนี่ยก็ได้แชมป์โลกเลยนะไม่ธรรมดา ใช่ไหม ดังนั้นเขามองว่าถ้าเกิดว่าเอาใครไปเสร็จปุ๊บมันก็คงต้องปั้นให้ถึงแชมป์โลกคำว่าปั้นนี่ก็คือหมายถึงเด็กใหม่นะฮะต้องต้องคิดถึงคำว่าปั้นให้ดีปั้นนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นนักแข่งที่เคยสำเร็จมาแล้วแต่โรเลนโซกับรอสซี่เนี่ยเคยผ่านจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจุดสูงสุดมาแล้ว แล้วเขาก็อาจจะเชื่อว่ามันคงจะไม่ไปแตะตรงนั้นอีกหรอก คงจะแบบว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดที่ตัวเองเคยนั่งเคยยืนอยู่ได้อีกครั้งหรอกเต็มที่ก็อาจจะเป็นสีสันเป็นอะไรถ้าถ้าเขามองผ่านเรื่องของรายได้เข้าไปเนี่ย โอเคละ แต่ตอนนี้นั่นแหละคือขออภัยนะครับที่อาจจะวิจารณ์อาจจะดูเหมือนแบบว่าลอยๆไปหน่อยแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเกรงใจ Yamaha เพราะว่า Yamaha ออกมาประกาศจุดยืนก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะว่าจะสนับสนุนรอสซี่เนี่ยโอ้โหแบบ ทุกอย่าง ต่อรอสซี่อยากจะได้รถสเปคโรงงานก็จะสนับสนุนขนาดนั้นเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้รอสซี่ไปแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรกันยังไงหรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าไปบอกว่าจะได้ตอนนี้ก็คือ เนี่ยไอ้ที่เห็นอยู่คือได้รถสเปครองนะคนหนึ่ง นั่นแหละ ผมก็เลยคิดว่าในณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการคุยกันหรอกระหว่างประเด็นว่ารอสซี่จะกลับไปไหมก็คือเหมือนเป็นกระแสข่าวออกมาเฉยๆ ยังไม่มีการพูดคุยเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นักในในในตรงนี้นะฮะแม้กระทั่งประเด็นของโรเลนโซก็เหมือนกันนะครับที่บอกว่าจะได้กลับไปเนี่ย ก็รินจาวิทนะฮะซึ่งเป็น กุนซือของทีมในตอนนี้กุนซือของทีมทีม factory โรงงานนะนะ ออกมาบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอะไรที่ น่ายินดีแหละที่โรเลนโซอาจจะกลับมาอีกครั้งแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรเลนโซเนี่ย จะ ทำผลงานได้ดีหรือเปล่าเออก็ยังพูดอย่างเชิงอยู่ใช่ไหม เพราะว่าโรเลนโซมีแผนเนี่ยจะลง wild card ที่กาตาลุญญาแต่ก็เหมือนจะแห้วแล้วเราจะแห้วไม่แห้วไม่ทราบนะแต่การแข่งขันมันเลื่อนออกไปไง เลยยังไม่รู้ได้ว่า ลงไปแล้วเนี่ยผลงานจะออกมาแบบไหนยังไงกันแน่เพราะสัญญาของโรเลนโซกับ Yamaha ก็มีแค่ปีเดียวเองนะไม่ได้ว่าเป็นสัญญายาวๆบางทีมันอาจจะพลิกไปพลิกมายังไงหรือเปล่าไม่ทราบได้ในตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ อืมมันนี่ไงผมถึงได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่ มองมุมหนึ่งก็ปวดเศียรเวียนเกล้าถ้าเกิดว่าในฐานะของคนที่บริหารจัดการในใน Yamaha แต่ถ้ามองจากคนที่เราเสพข่าวเสพอะไรเข้าไปเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันจะสรุปออกมายังไงดีนะมันน่าสนใจดีอ่ะคนนั้นคนนี้จะอยู่ยังไงจะไปอะไรยังไงใช่ไหมฮะ ทีนี้ <coughs> มาตามต่อที่ของรอสซี่นะครับนั่นแหละคือความกดดันมันมาที่ตัวพ่อหมอเยอะในตอนนี้ เอาจริงๆถ้ามันเขาจะต้องตัดสินอนาคตตัวเองนะทั้งที่ยังไม่ลงแข่งนะเอาผมถามทุกคนนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเราเราจะสับสนไหมเราจะหนักใจไหมมันหนักใจนะ เรายังไม่ได้ทราบเลยคือรอสซี่จะพูดตลอดนะครับว่าเขาจะเขาจะไปต่อไม่ไปต่อเขาขอดูผลงานตัวเองสักห้าหกสนามประมาณนั้น แต่เนี่ยถ้ามันไม่ได้แข่งไม่ได้อะไรแล้วเขาก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะเพราะว่าเอาจริงๆเหมือน เอส อาร์ ที เนี่ยเคยแง้มๆมา ว่าจริงๆเนี่ยควรจะ สรุปออกมาได้แล้วก็ไปจี้ดอน่าเหมือนกัน คือถ้ามันคลุมเครืออะไรไปเนี่ยเขาก็วางแผนไม่ถูกไงว่าจะทำทีมอะไรยังไงต่อใช่ไหมซึ่งมันก็ต้องส่งผลมาถึงรอสซี่ไงถ้าสมมุติว่าอยากจะอยู่อยากจะอะไรยังไงพวกนี้รอสซี่ก็คงจะต้อง ไปคุยแล้วล่ะนะหรือว่าไปคุยไปตกลงหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงประมาณนี้ ก็ต้องเรียกว่าหนักใจทั้งทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะฮะตอนนี้ อ่ะทีนี้อาจจะพูดเรื่องของรอสซี่ยาวหน่อยนะครับทุกคนแต่แต่บีอาร์เอสเนี่ยผมผมจะไม่ขอพูดถึงในวันนี้นะเพราะว่าผมได้พูดถึงไปเยอะแล้วในใน สามสี่ วันที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้ มีอยู่อีกทฤษฎีหนึ่ง นะที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ปุ้ยฟุ้งฟุ้งเกินไปหรือเปล่า ทฤษฎีที่ว่า Yamaha จะลงทุนให้กับรอสซี่ อาจจะรอสซี่มันอาจจะเหมือนประมาณว่าแผนการที่ เขาเคยบอกไว้ว่าถ้ามีโอกาสที่จะเป็นทีม วี อาร์ สี่สิบหก ใน MotoGP ไหมเขาก็ไม่ปฏิเสธว่ามีแต่จะให้เขาทำเองเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะเขาไม่มีตังขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเขามี partner มีพันธมิตรมีใครมีนายทุนมาลงทุนให้หรือว่าคุยหาข้อสรุปกับ Yamaha ได้เพราะ Yamaha ก็ยินดีจะสนับสนุนตัวแข่งอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วรอสซี่ก็ออกมาพูดเร็วๆนี้นะครับว่าจริงๆ Yamaha ควรจะมีห้าคนนั่นแหละตอนนี้ คือยังยังคงดันอยากจะให้ลอเรนโซมาเต็มฤดูกาลทำนองนั้นในขณะเดียวกันก็อยากจะ เอาลูกศิษย์ของตัวเองไว้นั่นก็คือโมบิเดลี่เนี่ยไว้เพราะเชื่อว่าโมบิเดลี่น่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับในอนาคตอยู่ นั่นแหละ คำพูดในแบบนี้มันก็ไม่เต็มปากไงว่าห้าคนเนี่ยมันจะออกมามาแบบไหนล่ะใช่ไหมครับทุกคน แต่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยผมว่า Yamaha น่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากเท่าไหร่ ปกติหมายถึงว่าลงแข่งไม่มีโควิด สิบเก้า ไม่มีอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนว่า Yamaha ก็เข้าเนื้อเหมือนกันไม่ใช่ Yamaha ทุกทีมนะเข้าเนื้อ แม้กระทั่งดอน่ายังเจอหนักเลยนะเจอไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย เพราะว่า ค่าใช้จ่ายยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆในขณะที่ รายได้ไม่มีเข้ามาเลย นี่แหละมัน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 เลยยากต่อการตัดสินใจที่ผมพูดในวันนี้ก็คือผมอาจจะไม่ได้บอกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเฉยๆนะครับเพราะว่าทางออกทางแก้เนี่ยมันยังวิเคราะห์ไม่ออกเลยเอาจริงๆมันต้องผ่าน step การแข่งขันการอะไรซะก่อนนั่นแหละมัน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 ถึงจะเกิดขึ้นได้ นะ ก็ไม่รู้ว่า ทาง Yamaha เนี่ยเขาจะ เอายังไงดี น่าหนักใจแทนไหมทุกคน <laughs> ก็น่าหนักใจแทนอยู่นะครับแต่ในสถานการณ์อย่างนี้มันผมผมมองว่าเอาชื่อเสียงของรอสซี่มาสร้าง รายได้สร้างเม็ดเงินให้กับทีมผมว่ายังคงจำเป็นอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้แข่งขันจริงๆเนี่ยโอ้โหถือว่าติดลบกันไปเยอะแต่ละทีม ดังนั้นในฟอร์มจะเอาเด็กใหม่มาปั้นมาอะไรอย่างนี้นี่ผมเป็นความคิดส่วนตัวถ้าผมแนะนำ Yamaha ให้นะ ว่าควรจะปั้นหลังจากนี้ไปก่อนดีกว่า นะอย่างน้อยก็เลยอีกสักปีหนึ่งสองปีไปก่อนดีกว่านะตอนนี้ต้องเอาเงินก่อนเอาเงินเข้าก่อน ถ้าดีลลอเรนโซดีลรอสซี่มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆมันจะไปเกิดขึ้นในรูปแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะผมว่ามันก็น่าจะทำให้ Yamaha เนี่ย รับตังค์เยอะอยู่พอสมควร ผมว่าน่าน่าน่าจะเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันมัน หนักเหลือเกินนะครับอ่าสาหัสกัน <laughs> ทุกทีมเลยในในสถานการณ์ตอนนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับขออภัยนะครับที่อาจจะพูดวกไปวนมาหลายคนเพราะว่าวันนี้คุย ทั้งทีมเลย Yamaha นะทั้งทีมหลักทีมรองทั้ง test rider ทั้งอะไรด้วยเนาะอ้าวใครอยากจะแจมนะครับมีข้อมูลมาจากแหล่งไหนอะไรยังไงก็มาว่ากันได้หรือ อย่างคลิปที่แล้วผมไม่ได้ไปไปทักทายใครเลยนะครับเต็มที่ได้แค่กด กดไลค์ให้กดหัวใจให้ขออภัยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้มันก็มีหลายเรื่องที่มันเข้ามานะฮะในในชีวิตต้องจัดการต้องอะไรความวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างนะผมตั้งใจว่าจะทำคลิปเพื่อที่จะสอนทุกคนทำ YouTube ก็ยังเริ่มต้นไม่ได้แต่ผมผมมีปูทางคร่าวๆไว้ในคลิปที่ผ่านมาแล้วล่ะใครอยากสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยผมยินดีเป็นที่ปรึกษาแนะนำช่วยเหลือเต็มที่นะครับไปติดตามที่ช่องปุ้ยสตอรี่ได้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ